สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาพบผมเช่นเคยช่อง Avocadog ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สิบ สายพันธุ์สุนัขชอบเอาแต่นอนขี้เกียจตัวเป็นขน เจ้าตูบจอมขี้เกียจนอนกอดหมอนไม่เหินห่างราวกับจะบอกว่าโลกของฉันมันอยู่ตรงนี้แหละ โดยปกติแล้วเนี่ยสุนัขจะใช้เวลานอนราว สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมงต่อวันสำหรับสุนัขแรกเกิดและสุนัขแก่นั้นอาจพุ่งขึ้นไปถึง สิบแปดถึงยี่สิบ ชั่วโมงต่อวันได้เช่นกัน แต่ก็จะมีเจ้าสุนัขบางจำพวกนะ ที่ต่อจะให้ยังไม่ได้แก่ถึงขนาดนั้นก็เล่นนอนขี้เซาเกือบทั้งวันเลยสำหรับใครที่ขี้เกียจพาออกไปเดินเล่นนานๆ ลองหาเจ้าพวกนี้มาเป็นสหายได้ดูนะครับ สายพันธุ์ที่หนึ่ง English Bulldog เจ้าของสุนัขขาสั้น เจ้าสุนัขขาสั้นจอมขี้เกียจมีรูปร่างที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยได้ออกแรงเท่าไหร่นะแถมเหมาะสำหรับการทิ้งตัวแผละลงนอนแบบสุดๆกรนดังอีกต่างหาก บางครั้งพวกมันก็คาดเดาการกระทำได้ยาก ใครที่เลี้ยง English Bulldog คงเคยเจอเหตุการณ์แบบเจ้าตูบวิ่งไล่ผู้คนอยู่ดีๆ ก็ทิ้งตัวซะดื้อๆอย่างนั้น แถมเรียกก็ไม่ยอมไปหาอีกต่างหาก ด้วยความที่มันมีนิสัยสุดอินดี้แบบนั้น มันจึงถูกจัดให้เป็นสุนัขที่คาดเดาการกระทำได้ยากที่สุดสายพันธุ์หนึ่งครับ สายพันธุ์ที่สองนะครับ French Bulldog ยังคงไม่พ้นห่างจากตระกูลนี้จริงๆครับ เจ้า French Bulldog ขึ้นชื่อในเรื่องของความว่านอนสอนง่าย พกพาสะดวกและเงียบสงบ สาเหตุหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าเงียบก็เพราะว่ามันขี้เกียจนั่นเองครับ เอาแต่นอนเล่น มันจึงเหมาะสำหรับการเป็นสุนัขอาศัยตามอพาร์ตเมนต์มาก พวกมันต้องการออกไปวิ่งเล่นเพียงวันละนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ สายพันธุ์ที่สามนะครับ เชาเชา เจ้าสุนัขหน้าหมีที่ไม่ได้มีแค่หน้าตาเหมือนหมีเท่านั้น แต่ยังมีนิสัยเหมือนหมีอีกด้วยครับ พวกมันชอบการนอนเล่นเป็นที่สุดมาพร้อมกับขนอันฟู และท่าทางการเดินบิดกันที่แสนน่ารัก พวกมันควรต้องออกไปเดินเล่นบางวันวันละเล็กน้อย เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาจากร่างกายอันแสนตะมุตะมิของมันครับ แต่ก็ไม่ต้องแปลกใจหากมันยังฝืน สามารถนอนเล่นในห้องแอร์เย็นๆของคุณต่อไปได้ ทั้งๆที่คุณพยายามฉุดกระชากลากมันออกไปแล้วก็ตามครับ สายพันธุ์ที่สี่นะครับ บลูมาสตีฟเป็นหนึ่งในสายพันธุ์สุนัขตัวใหญ่มาก มากเสียจนตัวโอนอ่อนไร้เรี่ยวแรงลงไปนอนกองตามแรงโน้มถ่วงของโลกซะงั้น พวกมันมักจะใช้เวลาแทบทั้งวันไปกับการนอนเงียบๆสบายๆอยู่ในห้องของคุณ มันเป็นสุนัขที่ไม่ค่อยกังวลเรื่องการถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวเท่าไหร่ การที่คุณจะหายออกไปซื้อของหรือทำธุระสักระยะไม่ได้เป็นปัญหาเลย แต่ก็ควรหาเวลาว่างสักวันวันละนิดวันละหน่อย ดันตูดมันออกไปเดินเล่นบ้างก็ดีนะครับ สายพันธุ์ที่ห้านะครับ เกรย์ฮาวด์ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อแล้วแหละว่าเจ้าสุนัขที่ขึ้นชื่อว่าสุดยอดประกายแสงแห่งความเร็วอย่างเกรย์ฮาวด์จะเป็นสุนัขที่ขี้เกียจจนนอนติดบ้านมากๆครับ ถ้าพูดตามจริงโดยนิสัยของพวกมันแล้ว มันชอบที่จะยืดขาของมันข้างเตาผิงไฟอุ่นๆ มากกว่าที่จะยืดขาในสนามแข่งสุนัขเสียด้วยซ้ำครับ สายพันธุ์ที่หก ชิสุ สุนัขบ้านแสนน่ารักมุ้งมิ้งที่มาพร้อมกับขนอันแสนยาว สลวยกับกิ๊บติดผมหน้าอันเล็กๆ พวกมันมีขนาดตัวที่เล็กรวมไปถึงพลังงานก็เล็กน้อยเช่นเดียวกันครับ ชิสุชื่นชอบการอยู่กับเจ้าของเป็นที่สุดมันจะวิ่งเล่นเดินไป เดินมาและนอนอยู่แถวเจ้าของเสมอ พวกมันเป็นสุนัขที่เหมาะสำหรับการเลี้ยงในห้องเล็กๆ อย่างอพาร์ตเมนต์เป็นอย่างยิ่งครับ สายพันธุ์ที่ เจ็ด นะครับ เกรทเดน สุนัขที่ขึ้นชื่อว่าตัวสูงที่สุดในโลก มีช่วงขายาวสูงโปร่ง รูปร่างดี มีสง่า และยังอ่อนโยนสุภาพต่อทุกคน พวกมันเป็นสุนัขสายพันธุ์หนึ่งที่เหมาะสำหรับการดูแลเด็กที่บ้านมากๆ การพามันออกไปเดินเล่นสักวัน วันละนิดวันละหน่อย นับเป็นเรื่องที่ดีครับ มันมีนิสัยที่ค่อนข้างขี้เกียจ แต่นั่นอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะ ไม่งั้นคุณลองคิดถึงสภาพสุนัขที่มีขนาดเท่าครึ่งตัวของคุณ หนักราว หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโล วิ่งไปวิ่งมาในบ้านสิ สายพันธุ์ที่ แปด นะครับ Basset Hound นะครับ Basset เป็นสุนัขที่แค่คุณเห็นหน้าตาของมันเนี่ยก็เชื่อแล้วว่าเออ มันต้องเป็นสุนัขที่ขี้เกียจมากๆแน่ๆครับ ด้วยสายตาและท่าทางที่เหมือนจะง่วงนอนซึมอยู่ตลอด พวกมันเป็นอดีตนักล่าที่เก่งกาจที่มาพร้อมกับความสามารถในการดมที่เป็นเลิศครับ และมีขนาดตัวที่เหมาะสำหรับการล่าสัตว์ที่อาศัยอยู่ตามโพรงดินเป็นอย่างดีครับ ตัดภาพมาที่ปัจจุบันนะครับ นอนเอาหูปิดตาและทิ้งตัวแผละอย่างสบายใจเชียว สายพันธุ์ที่ เก้า นะครับ เซนต์เบอร์นาร์ด อีกหนึ่งสุนัขที่มีหน้าตาเหมือนเป็นโรคง่วงซึมอยู่ตลอดเวลา เซนต์เบอร์นาร์ดเป็นสุนัขที่มีความอดทนและความรักสงบ มันมีฉายาที่ผู้คนทั่วโลกต่างก็เรียกกันก็คือ Nanny Dog แปลว่าสุนัขเลี้ยงเด็กนั่นเองครับ สาเหตุเพราะพวกมันสามารถอดทนต่อเด็กได้ และยังให้ความดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีตามลักษณะนิสัยของมันนะครับ แถมยังทำให้มันได้นอนเล่นอยู่เฉยๆในบ้านด้วยครับ สายพันธุ์ที่ สิบ นะครับ นิวฟาวแลนด์ เป็นสุนัขใหญ่อีกสายพันธุ์หนึ่งครับ ที่เหมือนจะโดนแรงโน้มถ่วงโลกกระทำเสียจนไม่อยากขยับตัวไปไหน นิวฟาวแลนด์นะครับ เป็นสุนัขตัวใหญ่ที่สามารถมีน้ำหนักได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลกรัม พวกมันเป็นสุนัขที่จำเป็นต้องออกกำลังกาย แม้ว่าจะไม่ต้องการออกกำลังกายก็ตามครับ เพื่อรักษาสุขภาพของมันเอาไว้ นิวฟาวแลนด์นะครับ เป็นนักว่ายน้ำโดยธรรมชาติ และดูเหมือนว่ามันก็จะชื่นชอบการว่ายน้ำมากๆครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ